8:48 นาที 8 มกราคม 69 เดินทางลงจากภูทับเบิกครับ
มัวมัวแล้ว
เริ่มคดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วนะคะ
ชมเส้นทางอันคดเคี้ยวจากภูทับเบิกลงมาหล่มเก่า 111 โค้ง ยาวไปครับยาวไป
โอ้ฟ้าสวย
สวย เบรกเต็มหัววันเลยนะเธอ
ทัน วืด
สวยงาม ไอ้111อยู่บนนู้นนะครับซ้ายมือเรา
ตรงนี้
111อยู่ซ้ายมือครับ เสียงหาวอีกแล้วนะครับ
พับเลยครับพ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 ับ <laughs> พับซ้ำพับซ้ำ
เขาจะมีที่ถ่ายรูป เขาจะดักถ่ายรูปให้เราครับโดยที่เราไม่ต้องบอกเขาจะถ่ายแล้วก็ส่งไป ตามทะเบียนรถเรา เราไม่ต้องเบรกเขาเบรกก่อสร้าง
มันเอาเวลาขึ้นเวลาลงอ่ะ
ลงจะมากกว่าพี่ว่า
ได้ค่ะ
พอเราอยู่ข้างบนสูงแล้วมันจะปรับสภาพได้แล้วพอมาเปลี่ยนเป็นลง จะอื้ออีกครั้งหนึ่ง สวยงาม ตองหนึ่ง
สวยด้วยนี่
หันซ้ายไปตองหนึ่ง
ตรงนู้นน่ะ
ครับ
ตรงนู้นน่ะ นี่ภูทับเบิก ก็
เชียงขาวนะครับ เชียงขาวนะครับ ไม่เป็นไรครับ
ธรรมชาติ
ดีและดีและดีและ
เลยพับพับ
นะครับเขาจะมาดักถ่ายรูปให้เรานะครับ แล้วก็ถ่ายครับถ่ายโค้งทุเรียนเห็นไหมครับอยู่เห็นไหมครับนั่น หมี
มีหนีเที่ยว
เที่ยว
หนีเที่ยว
ทีนี้ถ้าเราอยากได้ก็ไปที่เพจเขาเลยครับ
เขาเราบอกว่าเนี่ยนะทะเบียนนี่นะ
แล้วเรารถทะเบียนเราปั๊บเขาสวยทางโค้งสวยงามมากอะไรนะ
เราก็จะลงกระจกแล้วก็โผล่หน้าไปให้เขาถ่าย
โหนะ
ซึ่งมันก็เสี่ยงอันตรายมาก
นี่นวงอนน้อยโฟโต้นี่แสดงว่าสลืมสลืออยู่ โถหน้าไป
เออ มี
<laughs>
หมด
ตอนนี้เขาไม่ถึงทีสุดสวยเลยครับ
อืม
โอ้ ครับข้างบนสูงสุดเนี่ยคือที่วัดอุณหภูมินั่นคือ111ครับอยู่ยอดนะครับอยู่บนยอดภูทับเบิกเลยครับ
ก็เลี้ยว
ใช่ครับ
ขึ้นไปถึงยอดป่า
ใจนางเหมือนดังทางรถ ช่างคดเหลือจากคะเน
กำลังบุกเบิกทำต่อ
ต่อ
แต่ก้อยไปกินแล้ว
โอ้ที่เราขึ้นไปชมหมอกเมื่อเช้า สูงสุดของภูทับเบิก สูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์
จีนใต้
สวยงาม
เหลืองหมดแล้ว
นี่ดอยบ้านดอยน้ำเพียงดินครับที่เขาแวะกัน
มันทำถนนให้ขึ้นไปบายๆได้ที
เก่งมากแล้วก็ survey ต้องเก่งมากครับไปตรงนั้นได้ตรงนี้ได้จงขึ้นไปถึงนู้นได้ดูครับที่เราลงมานี่คือตรงนู้น
ต้องขอบคุณคนทำถนนแล้วแหละ
วิศวกรโยธาครับแล้วก็สำรวจช่างสำรวจก่อนส่องกล้องแล้วก็ เดิน บางทีต้องเดินเท้าด้วยครับสำรวจ
ที่ทำให้คนพื้นราบขึ้นบนยอดเขา
มีคนอยู่ลีได้เป็น
โอเคเลยครับพอก่อนครับ
เออ 111ฮะ
ข้างหลังไม่น่า
13 ตัว
ค่ะ
โอเค จำ13
แต่เราจะลืมคุณสนุกกับแต่จำได้มาเลยนะ
ตัวเลขจำได้ แต่ชื่อคนเนี่ย
ถ่ายตรงซ้ายมือนะ นี่แหละ
นี่ก็111คุณผู้เปิดแต่ฝั่งนั้น
<laughs>
ไม่ใช่แล้ว
เยอะจริงตรงนี้ พวกนี้ ของเยอะ
นั่น
เออ มะขามหมู ไม่มีขายนะมีแต่ป้าย
อาจจะหูอื้อล็อตสุดท้ายก็ได้ครับตรงนี้ สวย
ควันออกปากเลย
ใช้เครื่องเบรกอย่างเดียวแล้ว
ขนาดตัวนักนี่
<laughs> ทางโค้งลงเขาลาดชัน อึ๊บ อื้อ
ฝั่งโน้นเปิดป่ะ
สองสองสอง
อย่าเปิด นะ
ไปทำไง
โทรไปตามคุณครูน้องก็ถ่ายรูปไป
ซื้อมา โอ้ไม่ได้
กลัวไปจิกเลย
จะซื้อให้
นี่อะไรนะ
99โฟโต้
จำไว้ด้วยนะครับ 99 โฟโต้นะครับ
เอาเปิดเลย เปิดเพจเลย
ที่หนึ่งเลยนะ
<laughs> โอ้โห สวยงามครับ
ให้ตองซื้อให้
ได้ วิ่งไปตรงนี้
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่พับศอกหรอกพับ ขดเลยอ่ะ หมายเลข0เลย
ลุงไปวิ่ง
สวยตรงนี้สวยมากนู่นภูเขานู่น ถึงพื้นราบโดยสวัสดิภาพสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ